สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับกอตอยนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปวารีคาเฟ่ที่แก้มอ้นกันนะคะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลย
และนี่ก็คือทางไปวารีคาเฟ่ของเรานะคะ ระยะทางไม่ได้ไกลจากบ้านเรามากค่ะ ใช้เวลาเดินทางไม่เกิน สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงวารีคาเฟ่แล้วค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศหน้าร้านนะคะ เราก็จะมาสั่งของกินกันนะคะ ของกินที่นี่มีเยอะมากค่ะ เลือกไม่ถูกเลย และนี่ก็คือบรรยากาศในร้านนะคะ จัดได้สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เราสั่งอาหารเสร็จไปแล้วนะคะทุกคน เราก็จะมานั่งรอวนไปค่ะ เนี่ยค่ะ ระหว่างรอเราก็จะถ่ายรูปไปเรื่อยๆค่ะ อาหารของเรามาเสิร์ฟครบแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นของที่เราสั่งไปทั้งหมดค่ะ นี่ค่ะ เราจะมากินกันแล้วค่ะ นี่ค่ะ กินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จ่ายเงินค่ะ แล้วก็กลับบ้านกันเลยนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการไปวารีคาเฟ่ของเรา ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย